อธุษฐาก่อนทูตจากันทุตจาก่อนเนอะทุตจาเห็ุอะไรแม่บอกฮะอธุจฐาก่อนทุตจากันอธุจฐาแม่จะเอาให้นี่ไว้ไว้สบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงเง็ซีทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองปัจจอยเด้อป้าลุงเด้อทุตจากันทุตจากันแม่จะเอาให้นี่ทุตจากันโอ้ยมาจะเอะแม่เอาให้ แม่โอ๊ยจุ่มน้าลูกมาถือจ่ากันถุถุเห็นอะไรลูกถุกันถุถุกันนี่นี่เอามือใส่ใกล้ใกล้กันกันนี่นี่นี่ถุกันถุถุถุสิถุถุสีกันเฮ็ดสิเฮ็ดสิกันจือจื้อจืกันบอกเพ้ยงเกลือนหนึ่งตั่วบอกเพ้ยงเกลือนหนึ่งกว่าลูกจ๋าเดียวนึงกระดัเฮ้ยไปใช้ เออบึ่งมาหนีมือเล่ดีจกิฟแม่เลเบิ่งมาหนีมือเจ้าเลเบิ่งมาหนีมืออีละเล่ฮ่ากว่าเรากําลังสนุกก็ตบมือกันแบะแบะเห็นอะไรเหรอเห็นอะไรปลาปลาปลาไปอาบ้ำนะปลาของน้ำพอบุญพอจายใช่ไหมคุย พ่อจ๋าใช่พ่อจ๋าลูอพ <Hey. Hey>. hey. <laughs> ่อจ๋าเฮ่เฮ่เฮ่เฮยเฮ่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 เฮเฮ่เฮ่เฮเฮ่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 เฮเฮ่เฮเฮ่เฮ่เ่เฮเฮเ่เเฮเฮยเ่เฮ

ไปฉีดวัคซีนกับบไข่พี่น้องไยเนาะบ่ได้ไข่เลยถึงแบบปลอดภัยพี่น้องไยเนาะบ c บซีบัไข่บัลลัไข่พี่น้องไยปกติปกติปกติกินดกินดกก้ากินดก็กมาเรง่อ้ไกินดกก้ากินก็ก้ากินดูก็ก้าความสูงเพิ่นกับเจ็ดสิบสองเซนพี่น้อไ น้ำหนักเิ่มไแปดโลสี่ห้องปะปาบ่ปะปาปะปาปะป๊าแ้ปะ๊าอน้ำอยู่ปะปาปะปาดุยดุยไม่ช่งเนีจยชงได้ใช้เก่งแล้วกิ้งเห็ดกั้นโยนเห็ดกันโยนคนขานในพี่น้องพปคนขานไปดูเลยกัด้ใส่ชส่ก่งกิ้งเห็น แค่ตู้ฮะน่ะลกูกมีตู้บ้านขาวบอ่อมีตู้บัมาซ้ำหมดนี่วะเฮ้ยโดนสาบในตู้แต่คล้อแล้วมึงวันนี้มึงอีหล่าบ่ได้ซ้ำบ่มึงอยากไม่ได้ซ้าำเหตุยงังฮึฮึผู้ไปห้างน่ะลูกไปห้างน่ะ Bà hằng nào bà hằng nào. Mom gì. Oop, nhớ vô xịp ให้ยดลงมาบาดปาอีหล่ะนะฮะมันสีบาดปาอีลาหล่ะเฮียยังนหอเฮียยังบ่ต้องเอาลงมาอันอก่อพ่อล่อพ่ต้องเอาลอมาให้สิบ่อ่อนนะ่ ใช้พาเลยใช้นาพาเลยพาพาพาอยู่ใช่าาลรอเอาพาไปหาหน่อไม้แล้วล่าสาวไปหาหน่อไม้แล้วล่าสาวตัวน่ะอืมตบยุงกันตบยุงกันหื่นนะโอ้ยมาเห็ดยอกกี่ซือไปตบยุงให้ยุงกันนี่บ่ได้ได้เๆพี่นโด้เดี๋ยวนี้เนาะเาวเห็ดตบก้นผืนดินที่ ให้ได้เดี๋ยว้บ่าว่าขี่ได้นี่ก็ให้ได้คนขี่ได้นี่คนขี่ได้นี่ก็ให้พ่อว่าเมื่อคืนนี่คนขี่ได้บ่นี่เออคนยังขี่ได้แท้เดี๋ยบุยไ่ไอเจิ้นเจอกบ่นี่ไอเจิ้นเจอกบ่ดีไอเจิ้นเจอกไอเจิ้นเจิกเจิ้นเจิกอันนี้ จุ๊กจุจจยาอ้าถือจ่าก่อนถือจาก่อนถืจาก่อนสิงชีห้องว่คนงามนี่ไวอาถืจาก่อนไวไวเห็นยังเสือแม่เห็นยังเสียแม่โอ้ยมึงแนมันขาดแล้วนี่น่ะักได้ไปมาเมามา ให้มานเให้มานะป้าป้าป้า่นห้องไหมห้องไหมอให้มาะอ้ยอ้ยใหนะป้าป้าป้าอ่านอยมแม่นป้าป้าป้าห้องไหมห้องไหมห้องอะไอาวรถจำห้องอหืหมวยไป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 บ่ แนนนอนนอนไหนอน,นอนตุ่มผ้าละบ้านไหนบ้นนานแนนนนห่องนน่อไหมห้องน่อไปห้องน,นย่ยด้วยปะปะป,ะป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 ะาเพินหมากห้องแต่ปะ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  โดย <c ười> อดย่าลืมงัดส่งอ่ะล้โอ้บอยบะลึงอันนี้ค่ะคองค้างไหมบะลึงบะลึงลูกดาวบะลึงว้าชนะมือนี่บึน้นนะมือนีน่บุญนะมี่ ไอพาไปบึ้นแล้วไปพาไปหาหน่อไม้แล้วเนาะนะแตบมือวะ่ะตบมือไป,ป,ปอ๊ะเอานะไอ้คนเก่งคนเก่งอ่ะนี่อากระเล่ากระลังสนุกก็ตบมือกันแป๊ะแปะฮ่ากระเล่ากระลังสนุกก็เต้นดำกันแป๊ะแปะอากระเล่ากระลังสนุกก็ตบมือกันตบนีอดดอ้ด็ก

จำพอ่อป้าอ๋อห้องป้าวอนป้าว,นาวนอนบึ้นบอลูกนะบึนะบ้นบอลนะบึ้นบอลใช้บึน้นเลยใช้บึ้นฮะนะโต๊กนะฮะโต๊กนะฮะพี่มาลงทางนี้มาลงทางนี้มาลงทางนี้ก้าวขาแม่พ่อเอ้ย

ที่ไปทางที่ไหกมาทางที่ไห่สป่าเลยเส่ป่นะทางไหนเอทางไหนอ,อ,หอย่ลืงเสือเมนะมันจะขาดฮะแม่พ่อมป้าใช่ป่านะหนไ,ไหมพี่พี่ปาปาเอ้าจะล่กลง อาบโเจ็บโบเจ้าอ no, no. ๋อโน้โนโนน่ะเชนัวแล้วเขียดเขียดโดยโดยโดยอ่ะแม่ช่วยพูดไปเบิ่งปะปะไปปะปะเฮียังน่ะตาจอในห้องพ่อกับ่ห้องพ่อบุญพ่อจ๋าห้องนู้นอ่พ่อจ๋า พ่อจ๋าใช่พ่อจ๋านะใช่พ่อจ๋าดิพ่อจ๋าแม่จ๋า <c oughs> บอกห้อง,องแต่ป้าป้าหน่ะห้องซัดเลย <c oughs> ป้าป้า <c oughs> ใช่ป้าป้าด่ะป้าป้าเดินใส่เบิดตกเลยลูกตกเลยฮะบ่บ่ไปบ่ไปเจ้าเลยด่ะฮะ เขาไม่ะอป่าใช่ป่าแล้วดึก่างดอห่างดูหไม่อยากไปปัยาพอมางเสือผ่านี่พอพอท่านอาบน้ำนี่กบงงเสือกระหอยเดี๋ยวนี้มา่งงงปะเปะปะแปะกระห้เดี๋ยวนี้แตะแปะกระหอันี่พูดว่าแปะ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  Chạy rồi. Nàng đi, nàng đi, nàng đi, cái con mau thẻ này. Cái con mau thẻ. Hợp? Ừ. Ừ, trui. Thế bà bà đây. Hằng đâu, hằng đâu.

จ้าเอ๊จ้าเอ๊จ้าเอ๊จ้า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 ทูจ้าแล้วล่กทุจ้าให้นายทุจ้าเมยจอยสอนเน๊ยทุจ้าคนงามๆก็ต้องทุจ้าทุจ้าแล้วล่กแม่์บอกให้ทุจ้าก็บบทตูกันนี้คนเก่งต้องทุจ้าแม่์บอกค่ะคนงามๆก็ต้องทุจ้า

จิกของแม่อันนี้ฮะจิกของพ่อของแม่อันนี้เฮ้ยห้องปะปลาที่ได้ทุกแบบเลยเนาะปาก็ได้แม่นี่ได้อายุแม่นี่แต่แต่พ่อนี่บ่ได้แต่ปะป๊าปะป๊าโมโอมนี่ลูกเฮ้ยใช้ปลาป๊านะ เมืองเมืองแม่จะไปเมืองหมอต้มไก่ไหมัยไปอยู่น้ำพ่อไปไปอยู่น้ำป่าไปใส่ได้ไหมใส่ได้ไหมไปไปหาป่าไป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 หาพ่อไปลูกไปไป เอาลูกนะโอ้ยเพียอืมบึงไม่เปเบบึงต้มไก่ไหมบงไหมหมอต้มไก่ใช้น้ำปลาจักแนวสูตรนันปลาจิตนี่พูดปะปอยู่พูดปลามีกระตุ้นบ่นะปปามีกระตุ้นนะปปามีกระตุ้นนี่นี่น่ปปามีกระตุ้นพุณะนะ mẹ hơi được bé mẹ hơi được bé mẹ hơi bé bay mẹ hơi được bay mẹ hơi được bay mẹ rồi được bay mẹ quá mẹ mẹ Nó mẹ mẹ hành hành răng luôn con hành lăng luôn hơi thế này, ba à, ba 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 ba, anh, à, con luôn, con luôn. luôn, này chị hành luôn đút con, ơi, được, ừ, ở nè, ở đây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 , ở ปู่กูชุกหนาแล้วพุอย่าเห็ดนะนั่นลกๆบาดบบาดเจ้าอย่าเฮ็ดพอแล้วนั่นลโอ้เ้ดดฮดบดินเนอแป้งนะเด้อมาดูมาบดินก็อย่าแป้งเป็นผงขาว Hơi. Sang nè, chị ơi, chị ơi. Ba ba. nè. Hiệp bây giờ bay em nói, áp nào, lâu nam hả? Để xì hải em đăng nào, thả xô mừng đơ. mẹ chơi <laughs> <chí ngăn> đơ. Tôi nhắn tôi nè. nục bà โอเคใช่เนาะพี่น้องเลยปลาจอยกับสิขอจบคลิปเพียงสำนีก่อนเนาะออกไป็นหมงหมอก่อนพี่น้องก็แพ้ใหม่หมอได้ป่ะจ๊ะกอบบุญขอบคุณปลาลุงหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมวาสนาเด้อปลาลุงเด้ออธุจาก่อนนกทุจาก่อนทุจาก่อนเห็นได้เห็นตบมือเนาะตบมือเนาะตบมือที่คือธุจาี่อนนกล่ะธุจาท่อนธุจาทุจาก่อนโอเค คนเกง่งคนเกง่งโอเคนะ่อหม่พี่น้องเลยขอบุญขอบคุณาหลรายเดอปลาลุงเดอที่เขามารับชมคลิปปลาจอยตลอดมาเนาะก็ขอบุญขอบคุณหลรายที่บวกกดขามโฆษณาของปลาจอยนะ้าแว่พี่น้องเลยเนาะพอไรค่ะนมมาหน่อยตัวนี้เนาะถ้าคือปลาลุงบวกดขมโฆษณาก็ากได้เนะ่อหม่พี่น้องเลยดูเนาะนี่ก็ไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีับ